สวัสดีครับ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลาช่วง บ่ายๆนะครับ ประมาณบ่ายสาม บ่ายสี่ จะพาวันนี้จะพาไป ที่บ้านนาป่าหนาดนะครับ ตำบลเขาแก้ว อำเภอเชียงคาน จังหวัดเลยนะครับ เริ่มต้นจาก เส้นทาง อันนี้ออกจาก บ้านหินตั้งนะครับ ทุ่งนาออกจากบ้านหินตั้ง มุ่งหน้าไปทางทิศเหนือ ไปบ้านนาป่าหนาดนะครับ ไปดูเส้นทางการเดินทางครับ ครับ ตำแหน่งบ้านนาป่าหนาดนะครับ อยู่ ตำบลเขาแก้ว อำเภอเชียงคาน จังหวัดเลยนะครับ อยู่ห่างจากเชียงคานไป จากบ้านนาป่าหนาดนะครับ ประมาณ สิบแปด สิบเจ็ด สิบแปด กิโลนะครับ ถ้ามาจากเมืองเลยจะมาตามเส้นทาง สองศูนย์หนึ่ง เมืองเลยเชียงคานนะครับ แล้ว บ้านนาป่าหนาดก็จะอยู่ทางด้าน ขวามือของเส้นทาง สองศูนย์หนึ่ง จะเข้าได้หลายทาง จะเข้าทาง บ้านหินตั้ง บ้านนาสี หรือจะเข้าบ้านนาบอน ที่เชียงคานก็ได้นะครับ แต่จะเข้าทางบ้านนาสี จะใกล้กว่านะครับ อันนี้เป็นภาพจาก Google Earth นะครับ แสดงเส้นทางการเดินทางของคลิปนี้นะครับ เส้นสีเหลืองคือขา ไป แล้วก็เส้นสีน้ำเงินคือขากลับนะครับ จะไป ปลายทางผ่านบ้านนาป่าหนาดนะครับ แล้วก็ไป ดู สวนยางนะครับ ปลายทางที่สวนยางแล้วก็กลับ ตรงนี้จะผ่านบ้านนาป่าหนาด ที่ซอยด้านทิศใต้นะครับ แล้วก็ขากลับก็จะมา ที่ ซอยกลางหรือถนน สามศูนย์หนึ่งหนึ่ง นะครับ สามศูนย์หนึ่งหนึ่ง ก็จะ วิ่งจาก บ้านนาบอนไปบ้านสงเปื่อยนะครับ ผ่าน นาป่าหนาดตาดซ้อ แล้วก็ท่าบม แล้วก็ไปสงเปื่อยนะครับ เนี่ยอันนี้เป็นทิวทัศน์ของ บ้านนาป่าหนาดเส้นทางการเดินทางครั้งนี้ครับ ครับ เดินทางต่อนะครับ คลิปคราวที่แล้ว เมื่อปีที่แล้วนะครับ จะ เดินทางจาก บ้านตาดซ้อเข้ามาทางด้านทิศเหนือบ้านนาป่าหนาด ผ่าน สามศูนย์หนึ่งหนึ่ง แล้วก็ ไปเที่ยวที่บ้านพิพิธภัณฑ์บ้านนาป่าหนาดแล้วก็ ช่วงนั้นยังเปิด ให้นักท่องเที่ยวเข้าเที่ยวอยู่นะครับแต่เป็นช่วงโควิดจะไม่มีนักท่องเที่ยวมากนักมีอยู่ สองสาม คนนะครับคลิปคราวที่แล้วแล้วก็ได้คุยกับ คน ที่ อยู่ในพิพิธภัณฑ์นะ บ้านพิพิธภัณฑ์แล้วก็ได้คุยภาษา ไทยดำนะครับ บ้านไทดำ บ้านนาป่าหนาดนี้นะครับเป็นหมู่บ้านไทดำ เป็น อพยพ ไทดำนะฮะ อพยพมาจากสิบสองจุไทย มาจากน่านเจ้าหลายครั้งนะครับแต่บ้านนาป่าหนาดนี้มา อพยพมาครั้งที่ห้า ปี สองพันสี่ร้อยยี่สิบสาม นะฮะจาก สมัยรัชกาลที่ห้า ปราบศึกฮ่อนะฮะมาที่บ้านนาป่าหนาดเมืองเลยนี่ มาที่นี่ ที่เดียวนะฮะหมู่บ้านเดียว อพยพครั้งที่หนึ่งสมัยธนบุรีสองสามสองสาม นะฮะสิบสองจุไทย อพยพครั้งที่สองสามสี่ สองสามสามห้า สองสามเจ็ดหนึ่ง สองสามแปดหนึ่ง ในช่วงรัชกาลที่หนึ่งที่สามนะฮะ ไปอยู่ที่เพชรบุรีก็มี นะฮะ เมืองแกง สิบสองจุไทยที่เวียดนามนะแถวแถวเวียดนาม ญาติญาติเขาก็ยังมาไปมาหาสู่กันอยู่นะฮะ ครับอันนี้เข้าเขต หมู่บ้านนาป่าหนาดแล้วนะครับ ซ้ายมือที่ผ่านมาเมื่อกี้จะเป็น อนามัย บ้านนาป่าหนาด ตรงนี้เราจะเลี้ยวซ้ายเข้า ซอยด้านทิศใต้นะฮะบ้านนาป่าหนาดจะมีอยู่สามซอย สามถนนหลักๆนะฮะซอยด้านทิศใต้แล้วก็ถนนกลางหรือสามศูนย์หนึ่งหนึ่งนะฮะแล้วก็ทางด้านทิศเหนือซึ่งคลิปที่แล้วเรา ได้เดินทาง ให้ชมบรรยากาศไปแล้วนะฮะคลิปครั้งที่แล้วอันนี้คลิป ครั้งนี้จะมาที่ซอยด้านทิศใต้นะฮะดูบรรยากาศ บ้านเรือน ด้านซ้ายมือ น่าจะมีการประชุมนะฮะมีรถจอดเยอะ ทางด้านทิศใต้ก็มีบ้านแต่ไม่ถ้าบ้านหนาแน่น น่าจะ ตรงซอยกลาง นะฮะ พื้น แผนที่ดาวเทียม Google Earth เมื่อกี้ก็เห็น ก็ค่อนข้างหนาแน่นนะฮะบ้านหมู่หมู่บ้านนาป่าหนาด บ้านทรงยัง บ้านไม้ บ้านเรือนบ้านไม้สองชั้นนะครับ มีภาษาเขียนแล้วก็ภาษาพูด แต่ คนรุ่นใหม่ๆจะ ไม่ค่อยพูดกันนะไม่เขียนอาจจะ เขียนลำบาก แต่ยังมีการสืบทอดกันอยู่นะครับ นี่มาถึง สิ้นสุดซอยนะฮะ เราจะเลี้ยวขวาไปถนน ใหญ่ สามศูนย์หนึ่งหนึ่ง นะครับ ด้านซ้ายมือบ้านทรงไทยอันนั้นเป็น พิพิธภัณฑ์ ไทยดำนะครับ ศูนย์วัฒนธรรมไทยดำนะฮะพิพิธภัณฑ์ไม่ใช่ พิพิธภัณฑ์บ้านพิพิธภัณฑ์อีกที่หนึ่งตรงนี้เป็นศูนย์วัฒนธรรมไทยดำ อันนี้เลี้ยวซ้ายไปตามถนนสามศูนย์หนึ่งหนึ่งนะฮะนี่ป้ายศูนย์วัฒนธรรมคนไทยดำนะฮะ ยังไม่ได้แวะ ยังไม่ได้มีโอกาสแวะเข้าไปดูข้างในนะฮะ อันนี้ไป ตามเส้นทางสามศูนย์หนึ่งหนึ่งนะฮะตรงไปก็จะไป ทะลุกับ เส้นสองศูนย์หนึ่ง เมืองเลยเชียงคานนะฮะที่บ้านนาบอน ด้านขวามือเป็นบ้านพิพิธภัณฑ์ไทยดำนะอันนี้คลิปคราวที่แล้วเราเดินเข้าไปชมนะแต่วันนี้ปิดเนื่องจากสถานะสถานะโควิดระบาดนะฮะยังปิดอยู่แต่คราวที่แล้ว โชคดีที่ยังเปิดแต่ไม่มีนักท่องเที่ยวโควิด ระบาดเหมือนกัน นะครับ ด้านซ้ายมือเป็นโรงเรียน บ้านนาป่าหนาด ครับ เราจะเลี้ยว ซ้ายเข้าไปในซอยเทศบาลนะฮะอันนี้เป็นสำนักงานเทศบาลตำบลเขาแก้วนะฮะ เราจะเลี้ยวเข้าไปในซอยนี้ ซอยนี้เรียก ซอยเทศบาลนะจะพาไปดูสวนยาง ปลายทางที่สวนยาง ดูบรรยากาศ ตามซอยต่างๆวันนี้จะมาซอยเทศบาล อันนี้คือเทศบาลนะสำนักงานเทศบาลเขาแก้วตำบลเขาแก้ว เทศบาลกับ อบต.จะต่างกันตรงที่ถ้าจำนวนประชากรมากถึงจะเป็นเขต ถึงเป็นเขตเทศบาลได้นะฮะแต่ถ้าประชากรน้อย ไม่ถึงเกณฑ์ ตั้งเป็นเทศบาลก็จะเป็น อบต.นะครับ อบต.องค์การบริหารส่วนตำบลนะฮะถ้าประชากร จำไม่ได้ อาจจะ สองหมื่น หรือ หนึ่งหมื่นห้าพัน ขึ้นไปถ้ามีมากกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน หรือ สองหมื่น ขึ้นไปจะเป็นเทศบาลได้นะครับ ถ้าต่ำกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ก็ยังเป็นองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ อันนี้เป็นซ้ายมือเป็นสวนปาล์มนะครับมีทั้งสวนปาล์มทั้งสวนยางนะฮะในซอยนี้ สวนปาล์ม นี่สวนยาง ครับมาถึงจุดหมายปลายทางแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะ เดินทางกลับนะฮะ เดินทางกลับจากสวนยาง นะครับ ขากลับ ถ้าตามเส้นทางแผนที่จะเป็นสีน้ำเงินนะฮะ ขากลับขา มาจะเป็นเส้นสีเหลืองนะฮะ ตามแผนที่ใน Google Earth อันนี้ออกจากสวนยางนะครับ ออกจากสวนยางแล้ววิ่ง เลี้ยวขวาวิ่งไปตามเส้นทาง เดิม จากขามานะ อันนี้เป็นขากลับ ก็วิ่งตามเส้นทางเดิม แล้วก็ดูบรรยากาศไป ขากลับนะครับ อันนี้อ้อยนะ ไร่อ้อย ถ้าดูใน แผนที่ บริเวณนี้ด้านซ้ายมือจะมี ภูเขาแล้วก็มีวัดนะฮะ ซึ่งวัด เป็นวัดป่านะฮะ เป็นวัดป่าบัณฑิต ศรัทธาธรรมนะ วัดป่าบัณฑิตศรัทธาธรรม ซึ่งมีคลิป ให้ชมกันนะฮะ เคยไปวัดนี้มาแล้วนะฮะ มีคลิปอยู่นะครับ ซึ่งซอยเข้าไปวัดนี้ก็คือถัดจากโรงเรียน เขาแก้ววิทยาสรรค์นะครับ มาถึงตรง บริเวณสวนปาล์มนะครับ เป็นทุ่งนามอง ไปทางด้านทิศตะวันออกขวามือนะครับ นี่มาถึงใกล้ถึงปากซอยนะฮะมาถึงตรงเทศบาล นะด้านซ้ายมือเป็นเทศบาลตำบลเขาแก้ว กลับมาถึงถนน สามศูนย์หนึ่งหนึ่ง นะครับ จากบ้านสงเปือยไปบ้านนาบอนนะฮะเราจะเลี้ยวขวา เข้าไป ในหมู่บ้าน นาป่าหนาด นะขากลับเราจะกลับไป ผ่านบ้านนาป่าหนาด ตาม สามศูนย์หนึ่งหนึ่ง อันนี้กำลังขยายถนนนะเมื่อกี้หน้าโรงเรียน เขาแก้ววิทยาสรรค์ ตรงนี้กำลังขยายถนน ตอนนี้เราย้อนกลับมา ถึงโรงเรียน บ้านนาป่าหนาดแล้วก็บ้านพิพิธภัณฑ์ คนไทดำนะครับ ปิดนะ โควิดระบาด นะ ตรงไปก็จะเข้าไป หมู่บ้านนาป่าหนาดนะครับเข้าเขตหมู่บ้านนาป่าหนาด เราจะตรงไปตามเส้นทางสามศูนย์หนึ่งหนึ่ง แล้วก็ ไปเกือบเกือบท้ายหมู่บ้านก่อนถึงวัดนะครับ เราจะเลี้ยวขวา ไปบ้านหินตั้งนะครับ แล้วก็ไปสิ้นสุดการเดินทางที่บ้านหินตั้งนะครับ มาถึงด้านขวามือจะเป็น ศูนย์วัฒนธรรมคนไทยดำ เนี่ยบ้านทรง บ้านไม้สองชั้น ตรงนี้เป็นตลาดนะฮะ ตลาดสด แล้วก็มีศักดิ์สยามด้วย บริษัทศักดิ์สยาม บริการเงินกู้ มอเตอร์ไซค์ เลี้ยวขวา ไปบ้านหินตั้งนะครับ สามแยกเราเลี้ยวขวาไปบ้านหินตั้ง บ้านหินตั้งอยู่ตำบลจอมศรีนะ คนละตำบล บ้านนาป่าหนาดอยู่ตำบลเขาแก้วนะครับ เมื่อกี้ซอยที่เราเข้าไปด้านขวามือซอยขาเข้าขามานะฮะ ขาเข้าเข้าซอยทางด้านทิศใต้ขามามาทางซอยกลางหรือถนนสามศูนย์หนึ่งหนึ่งนี้อันนี้ขากลับเข้าไปที่บ้านหินตั้ง ตรงนี้เป็นอนามัยนะครับ อนามัยบ้านนาป่าหนาดนะครับตรงนี้ก็จะเป็นทุ่งนานะช่วงระหว่างบ้านนาป่าหนาดกับบ้านหินตั้งก็จะเป็นทุ่งนาครับป้ายข้างหน้าก็จะเป็นเขตตำบลจอมศรีนะครับ บ้านหินตั้งอยู่ตำบลจอมศรี บ้านนาป่าหนาดอยู่ตำบลเขาแก้ว ตรงนี้ก็เข้ามาในเขตตำบลจอมศรีเพื่อมุ่งหน้าไปบ้านหินตั้งแล้วนะครับ มุ่งหน้าไปทิศใต้ นั่นมีสวนยางด้วยนะครับ ให้ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะฮะ ไปจนถึงบ้าน หินตั้งนิดหน่อยนะครับ อันนี้เตรียมดิน น่าจะปลูกข้าวโพดนะฮะ เตรียมแปลงปลูกข้าวโพดแน่เลย อันนี้เข้าเขต หมู่บ้านหินตั้งแล้วนะครับ ตรงนี้คือบ้านหินตั้ง ครับก็ ขอจบคลิป คลิปนี้สำหรับ บ้านนาป่าหนาด ไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ ตรงนั้นสามแยก เราจะเลี้ยวขวาครับ ขอขอจบแค่นี้ครับ ช่วงนี้จะเป็นภาพนิ่งภาพแผนที่นะครับ